จ้าพี่น้อง พบกับน้องคอสอินดี้อีกแล้วจ้า มื้อนี้ก็พามาเก็บผักหวานคือเก่า ผักหวานต้นนี้ก็เป็นกิ่งตอนจ้า กิ่งตอน ต้นนี้สิใหญ่กว่าหมู่จ้า สิใหญ่สิงาม เพราะว่าเฮามีต้นพี่เลี้ยงอยู่ข้างๆ จ้า ต้นพี่เลี้ยงก็คือต้นมะขามป้อม มะขามป้อม มะขามเทศ ต้นมะขามเทศจ้ะ <laughs> ต้นมะขามเทศก็คือปลูกไว้เป็นต้นพี่เลี้ยง ถ้าต้นใดบ่มีต้นพี่เลี้ยง ใบมันก็สิบ่เขียว ก็สิออกเหลืองๆ บาดนี้ต้นนี้นี่บ่ได้เด็ดใบมันจ้ะนี่ บ่ได้ ทีแรกนี่เฮาตัดแต่กิ่งมันซื่อๆ จ้ะนี่ ตัดแต่กิ่งมัน เฮาบ่ได้เด็ดใบมัน บ่ได้เด็ดใบ บาดนี้มันก็เกิดจ้ะนี่ เกิดยอดตามนี้ นี่จ้ะ เกิดขึ้นมาตามนี้ ก็งามจ้ะนี่ ต้นนี้ก็งาม ก็งาม บาดนี้มาเบิ่งหม่องนี้จ้ะ บาดนี้ อันนี้เป็นดอกผักหวานจ้ะ ดอกผักหวาน แต่ว่าดอกผักหวานนี่เฮาสิบ่เอาไว้จ้ะ เฮาสิบ่เอาไว้ ก็คือว่าสิเก็บเลยจ้ะนี่ บ่เอาไว้ บ่เอาไว้ ก็เก็บไปแกงเลยจ้ะนี่ ก็คือว่ามันเป็นผักหวานกิ่งตอน มันก็เลยออกดอกเร็ว มันก็เลยออกดอกเร็ว ต้นมันแก่แล้วจ้ะ เฮาก็เก็บ ก็เบิ่งนี่จ้ะ นี่เห็นบ่ มันก็สิขึ้นยอดงามจ้ะ นี่ขึ้นยอดงาม งามอวบจ้ะ หลังจากที่เฮาเด็ด เฮาตัดตกแต่งแล้ว เฮาให้น้ำประมาณเดือนกว่าๆ เกือบ 2 เดือนนี่ล่ะ มันก็เกิดยอดขึ้นมาเลยจ้ะนี่ นี่จ้ะ ก็ให้ปุ๋ยแหน่นิดหน่อยจ้ะ ให้ปุ๋ยก็คือขี้ควายจ้ะ ก็เบิ่งอัน ก็ถ่ายเบิ่งอันเก็บโลดก็ได้ เก็บเอา นี่จ้ะ พร้อมที่สิเป็นหมากจ้ะ ดอกมัน แต่ว่าเฮาบ่เอาไว้ เฮาเก็บเลยจ้ะ